นะครับในข้อที่ สิบเจ็ด นะครับ กล่องใบหนึ่งมีบัตรอยู่สิบใบหมายเลขหนึ่งถึงสิบ มีบัตรอยู่สิบใบครับถ้าเราสุ่มหยิบ หนึ่งใบ ทุกใบมีโอกาสถูกหยิบขึ้นมาเท่าๆกันใช่ไหม ก็คือใบละหนึ่งส่วนสิบถูกป่ะ บัตรหมายเลขสี่อย่างเงี้ยก็มีโอกาสถูกหยิบขึ้นมาหนึ่งส่วนสิบ บัตรหมายเลขเจ็ดก็มีโอกาสถูกหยิบขึ้นมาหนึ่งส่วนสิบ อย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ บัตรหมายเลขสิบก็มีโอกาสถูกหยิบขึ้นมาหนึ่งส่วนสิบบัตรหมายเลขแปดก็มีโอกาสถูกหยิบขึ้นมาหนึ่งส่วนสิบ ใบละหนึ่งส่วนสิบอ่ะ เอาละครับเขาบอกว่าถ้าสุ่มหยิบขึ้นมาหนึ่งใบโอกาสที่จะหยิบได้บัตรที่มีหมายเลขเป็นจำนวนเฉพาะ บัตรที่มีหมายเลขเป็นจำนวนเฉพาะ เนี่ยในขอบเขตตรงเนี้ยมีหมายเลขอะไรบ้าง หมายเลขอะไรบ้างครับ ที่จะเป็นจำนวนเฉพาะ จากหนึ่งถึงสิบต้องตอบได้ ง่ายๆเลขอะไรบ้าง
สองสาม
สอง สาม
ห้าเจ็ด
เก้าด้วยเหรอ ห้าเจ็ด จำนวนเฉพาะ จากหนึ่งถึงร้อยมียี่สิบห้าตัวทุกคนควรท่องได้นะครับ นะใครยังท่องไม่ได้ไปฟื้นฟูซะนะครับเนี่ยมีอยู่สี่ใบเนี่ยครับ สองสามห้าเจ็ด ทุกใบมีโอกาสถูกหยิบขึ้นมาเท่าๆกันคือใบละหนึ่งส่วนสิบ นะเขาถามว่าโอกาสที่จะหยิบได้พวกที่เป็นจำนวนเฉพาะก็คือโอกาสที่จะหยิบได้เจ้าสี่ใบเนี้ย โอกาส ที่จะหยิบได้เจ้าสี่ใบนี้จึงกลายเป็นสี่ส่วนสิบ งงไหมครับ เออ มีบัตรอยู่สิบใบ นะครับถ้าสุ่มหยิบหนึ่งใบก็จะทำได้สิบวิธี นะครับนี่คือจำนวนวิธีทั้งหมดนะครับ จำนวนวิธีทั้งหมด มีบัตรที่เป็นจำนวนเฉพาะอยู่สี่ใบ คือ สอง สาม ห้า เจ็ด เพราะฉะนั้น วิธีที่จะหยิบได้ จำนวนเฉพาะจึงมีสี่วิธี จากสิบวิธี สี่วิธีนะครับจากทั้งหมดสิบวิธีดังนั้นโอกาสที่จะได้จำนวนเฉพาะก็เลยเป็นสี่ส่วนสิบ ซึ่งถ้าเราตัดทอนก็จะได้สองส่วนห้า สี่วิธีจากทั้งหมดสิบวิธี ตัดทอนก็จะได้สองส่วนห้า ก็เลือกข้อนี้ นะ หรือเด็กๆมองง่ายๆก็ได้ครับ อ๋อมีอยู่สี่ใบเนาะจากทั้งหมดสิบใบ ก็สี่ส่วนสิบนะครับหรือมองว่าทุกใบมีโอกาสถูกหยิบเท่าๆกันใบละหนึ่งส่วนสิบแล้วพวกที่เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยมีอยู่แค่สี่ใบเนี่ย นะสี่ใบเนี่ยโอกาสถูกหยิบใบละหนึ่งส่วนสิบ สี่ใบโอกาสที่จะหยิบได้ก็เลยกลายเป็น สี่ส่วนสิบนะครับหรือว่าสองส่วนห้า งงๆอะไรตรงไหนหรือเปล่าครับ